ค่ะคลิปนี้ทิพย์จะสาธิตการมัดลายขยำกระดาษนะคะอันนี้คือลายที่แบบง่ายมากๆเลยนะคะอันดับแรกทุกท่านนำผ้าไปชุบน้ำก่อนนะคะแล้วก็บิดจนหมาดๆเลยค่ะ ง่ายมากนะคะถ้ามือใหม่เนี่ยถ้ายังไม่เคยทำนะทิพย์อยากให้ลองทำลายนี้ดูก่อนแต่ถ้าหากรู้สึกว่าลายนี้มันไม่ค่อยท้าทายเนี่ยอยากเจอขั้นยากอยากเจอยาแรงก็นะคะ มาเรียนนะคะกับทิพย์นะคะ <laughs> อ่า ก็ข้อดีของการลงเรียนคือท่านจะมีเทรนเนอร์แบบคอยนำทางว่ามันจะต้องทำอย่างไรนะคะให้ผ้าหลังย้อมเนี่ยออกมามีสีสดสวยนะคะก็ไม่ยากค่ะลายนี้ก็แค่ บีบบีบผ้าตามในคลิปวิดีโอได้เลยค่ะแล้วก็รัดด้วยหนังยางนะคะ ผ้าผืนนี้เนี่ยทิปใช้สีเดียวค่ะในการย้อมสีน้ำเงินกรมนะคะ ก็ลายง่ายๆนะคะเพื่อนๆจะหยอดเป็นสีสีก็ได้นะคะตามช่องที่เราแบ่งกันไว้นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะเป็นลูกกลมๆค่ะ ทิปก็จะ นำสีน้ำเงินที่เตรียมไว้เนี่ยหยอดลงไปบนเสื้อได้เลยนะคะถ้าอยากเพื่อนๆอยากจะได้เทคนิค ขั้นลึกนะคะ ทิปก็มีสอนนะคะสำหรับท่านที่อยากได้ได้เทคนิค ขั้นลึกในการทำผ้ามัดย้อมให้ออกมามีสีสวยสดใสหลังย้อมเนี่ย มันมีเทคนิคค่ะอันนี้คือทิปจะแบบเป็นการสาธิตให้ดูแบบคร่าวๆค่ะว่ากระบวนการทำอ่ะมันจะทำประมาณนี้ นะคะ เพื่อนๆก็เทสีลงใส่ผ้าไปเลยค่ะนี่ทิปก็จะหยอดชุ่มนิดนึงค่ะเพื่อให้สี ค่อยๆซึมลงสู่ผ้าด้านในชั้นล่างนะคะเนื่องจากมีการม้วนพับผ้าหลายชั้นเห็นไหมคะเมื่อผ้าด้านในอ่ะซึมสีจะค่อยๆซึมลงสู่ด้านในใช่ป่ะสีด้านนอกจะเข้มส่วนสีด้านในเนี่ยเขาจะแบบออกอ่อนๆมันเหมือนเป็นการไล่เฉดสีค่ะ อ่ะแล้วก็หมักชิ้นงานนานแปดชั่วโมงเลยค่ะ เสร็จแล้วหมักชิ้นงานครบแล้วเนี่ยเราจะนำมาล้างออกด้วยน้ำเปล่าสัก สามถึงสี่ น้ำค่ะแล้วก็จะไปสู่กระบวนการ ล็อกสีหยุดสีตกก็ทิพย์ก็มีสอนให้ด้วยนะคะ